กลางดึกของทุกคืน ชายหนุ่มชื่อเอก คนขับรถตู้โดยสารเส้นทางต่างจังหวัด เริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งแปลกๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อเขาขับรถเข้าถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่าโค้งผีสิง ซึ่งเป็นโค้งแคบและอันตราย ทุกครั้งที่ผ่านตรงนี้ เอกจะรู้สึกหนาวสั่น ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างจ้องมองจากด้านหลัง แต่ทุกครั้งที่เขาหันกลับไป ไม่มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งคืนนั้น ขณะที่เขากำลังขับรถคนเดียวกลับจากการส่งผู้โดยสารในตัวเมือง เอกได้ยินเสียงบางอย่างที่เหมือนเสียงคนเดินเบาๆ มาจากหลังคารถ เขารู้สึกขนลุกขึ้นมา แต่พยายามขับรถต่อไป จนกระทั่งเสียงนั้นหายไป คืนต่อมา ขณะขับรถอยู่ในเส้นทางเดิม เอกได้ยินเสียงอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังขึ้น เหมือนกับว่ามีใครบางคนก้าวเท้าบนหลังคา ใจเขาเต้นแรง พยายามหาคำตอบในใจ แต่ก็ไม่กล้าออกไปดู เอกเริ่มได้กลิ่นแปลกๆจากในรถ กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่ว เขาพยายามเปิดกระจกระบายอากาศ แต่กลิ่นนั้นกลับไม่จางหายไป ทุกครั้งที่ผ่านโค้งผีสิง กลิ่นนี้จะปรากฏขึ้นราวกับมีอะไรบางอย่างตามมา สุดท้ายเขาตัดสินใจหยุดรถ และหันไปมองผ่านกระจกหลัง แต่ก็ยังคงว่างเปล่า ไร้เงาของผู้โดยสาร เอกใจคอไม่ดี แต่ก็พยายามขับรถต่อไปด้วยความระแวง เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งน่ากลัวอยู่ใกล้ๆ เสียงแปลกๆและกลิ่นเหม็นนั้นก็ยังคงตามติดมา ทำให้เอกเริ่มไม่แน่ใจว่าตนเองยังปลอดภัยหรือไม่ คืนต่อต่อมา ทุกครั้งที่ขับรถผ่านโค้งผีสิงนั้น เขาจะได้ยินเสียงดังขึ้น และกลิ่นเหม็นเน่าเข้มข้นขึ้นทุกคืน ราวกับว่าวิญญาณนั้นกำลังเข้าใกล้เขามากขึ้น เอกเริ่มสังเกตว่าผู้โดยสารที่ขึ้นรถกลางดึกมักไม่สบายใจ พวกเขามักหันมองหลัง และรู้สึกหนาวสั่นตลอดเส้นทาง หลายคนพึมพำบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าเช่นกัน ความหวาดกลัวของเอกเริ่มทวีคูณ เขารู้ดีว่ามีบางอย่างกำลังติดตาม แต่ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง เขากลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อ คืนต่อต่อมาจึงเต็มไปด้วยความหวาดผวา เอกทนความหวาดกลัวต่อไปไม่ไหว จึงตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ลุงดำ เจ้าของอู่ซ่อมรถที่เขาสนิทด้วยฟัง ลุงดำฟังจบ ก็นิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยเสียงต่ำว่า โค้งผีสิงที่เอกต้องผ่านนั้นมีเรื่องเล่าที่น่าขนลุก ลุงดำเล่าให้เอกฟังว่า หลายปีก่อน มีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นที่โค้งนั้น รถตู้คันหนึ่งพาผู้โดยสารไปยังจุดหมายปลายทาง แต่ระหว่างทางกลับประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำ ผู้โดยสารหลายคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ มีเพียงคนขับที่รอดชีวิตมาได้ แต่คนขับนั้นเสียชีวิตอย่างปริศนาในคืนต่อมา แต่เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เรื่องราวที่ได้ฟังทำให้ความหวาดกลัวในใจเพิ่มพูน แต่เขายังไม่ปักใจเชื่อ จึงขอให้ลุงดำไปด้วยกันในคืนหนึ่ง เพื่อจะได้ยืนยันว่าเสียงและกลิ่นเหม็นนั้นมีอยู่จริง ลุงดำลังเลอยู่สักพัก แต่ก็ยอมตกลงไปกับเอกเพราะเห็นความหวาดกลัวในสายตาของเขา คืนนั้น ทั้งเอกและลุงดำออกเดินทางตามเส้นทางที่คุ้นเคย โดยมีเป้าหมายว่าจะหยุดรถตรงจุดโค้งผีสิงเพื่อพิสูจน์ เมื่อถึงบริเวณโค้งนั้น เอกเริ่มรู้สึกได้ถึงกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยมาจากด้านหลัง เช่นเคย เสียงแปลกๆ ก็เริ่มดังขึ้นบนหลังคารถ เสียงหนักแน่นเหมือนใครบางคนเดินก้าวบนหลังคา ลุงดำเองก็เริ่มรู้สึกหวั่นใจ เสียงนั้นไม่ได้มีเพียงเอกที่ได้ยิน แต่เขาเองก็ได้ยินอย่างชัดเจน ลุงดำพยายามรวบรวมความกล้า บอกให้เอกจอดรถเพื่อจะลงไปดูว่ามีอะไรอยู่บนหลังคา เอกที่กลัวแต่ก็ตัดสินใจหยุดรถกลางถนนท่ามกลางความมืดมิด พวกเขาก้าวลงจากรถช้าๆ และเดินวนไปด้านหลัง เมื่อลุงดำค่อยๆชะโงกหน้าขึ้นไปดูบนหลังคา แสงไฟจากโทรศัพท์สาดส่องขึ้นไป เผยให้เห็นคราบเลือดจางๆ ที่เกาะติดอยู่ ทันใดนั้นเอง เสียงร้องโหยหวนก็ดังกึกก้องขึ้น เอกและลุงดำรู้สึกเหมือนมีสายลมเย็นเยือกพัดทาง สัมผัสได้ถึงความอาฆาตที่ลอยล่องอยู่รอบตัว พวกเขารีบกลับขึ้นรถไปด้วยใจสั่นเทา เอกรีบขับรถหนีออกจากจุดนั้น แต่กลิ่นเหม็นและเสียงนั้นยังคงตามติดราวกับบางสิ่งอยู่บนหลังคา ลุงดำเริ่มพูดขึ้นมาว่า บางทีวิญญาณพวกนี้ยังติดอยู่บนถนน พวกเขาอาจต้องการบางอย่าง คำพูดนั้นทำให้เอกเริ่มคิดถึงการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับวิญญาณเหล่านั้น เขาหวังว่ามันอาจจะช่วยให้พวกเขาหายไป หลังจากคืนที่ได้เผชิญกับเสียงประหลาดและคราบเลือดบนหลังคา เอกกับลุงดำตัดสินใจที่จะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณเหล่านั้น โดยหวังว่าพวกเขาจะได้รับส่วนบุญและไปสู่สุคติ เช้าวันรุ่งขึ้น เอกเดินทางไปวัด พร้อมกับซื้อของทำบุญเตรียมไว้มากมาย ทั้งข้าวสาร อาหารแห้ง และดอกไม้หอม เขากล่าวอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับวิญญาณผู้เคราะห์ร้ายที่อาจยังติดอยู่บนโค้งผีสิงนั้น หลังจากทำบุญเสร็จ เอกรู้สึกใจชื้นขึ้นบ้าง จึงตัดสินใจออกขับรถตามเส้นทางเดิมในคืนนั้นโดยลำพัง เขาหวังว่าการทำบุญนี้จะช่วยปลดปล่อยวิญญาณและทำให้การเดินทางปลอดภัยอีกครั้ง เมื่อเขาขับมาถึงโค้งผีสิง บรรยากาศรอบๆ ก็ยังคงเงียบงันและหนาวเยือก แสงจันทร์สาดส่องจางๆ ทำให้เส้นทางดูน่าขนลุก แต่เขาพยายามข่มใจคิดว่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้น ทว่าทันใดนั้นเอง เตกก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังขึ้นจากหลังคารถอีกครั้ง คราวนี้เสียงก้าวเดินดังชัดเจนและทีรูขึ้นกว่าเดิม เขาเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างกำลังอยู่ใกล้ตัวเขา กลิ่นเหม็นเน่ากลับมาอีกครั้ง และคราวนี้แรงกว่าเดิมจนแทบหายใจไม่ออก เสียงแปลกๆดังสะท้อนในหูของเขาราวกับว่ามีใครบางคนกระซิบแผ่วเบาใกล้ๆ แต่เมื่อเอกหันกลับไปดูด้านหลังรถ ก็พบแต่ความว่างเปล่า เอกพยายามรวบรวมสติ ตั้งจิตและกล่าวขออโหสิกรรมกับวิญญาณเหล่านั้นอีกครั้ง แต่อยู่ดีๆ เขาก็เห็นภาพผู้โดยสารหญิงที่นั่งอยู่เบาะหลัง หญิงสาวในชุดนักเรียนมัธยมสีซีด ใบหน้าขาวซีดที่หันมาสบตากับเขา พร้อมกับน้ำตาที่ไหลริน เอกตกใจจนมือสั่น แต่หญิงสาวก็พูดขึ้นด้วยเสียงแหบแห้งว่า พวกเรายังไม่ได้รับบุญจากคุณ เอกอึ้งไป ไม่รู้จะตอบอย่างไร เขาเข้าใจทันทีว่าการทำบุญเพียงครั้งเดียวอาจไม่เพียงพอ ที่จะปลดปล่อยวิญญาณที่ทุกข์ทรมานเหล่านี้ เขาตั้งใจแน่วแน่ว่าจะทำบุญให้วิญญาณเหล่านี้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะหญิงสาวในชุดนักเรียนที่เขาเห็น คืนต่อมา เอกกลับไปที่วัดพร้อมกับของทำบุญที่มากขึ้น และตั้งใจแน่วแน่ว่าจะทำบุญให้สมบูรณ์พร้อม เอกสวดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับวิญญาณทุกดวงที่ยังคงอยู่บนเส้นทางแห่งนี้ หลังจากที่เอกทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอีกครั้ง เขารู้สึกสงบใจขึ้นและหวังว่าวิญญาณเหล่านั้นจะได้รับส่วนบุญตามที่เขาตั้งใจ ขณะขับรถในคืนนั้น เอกตั้งใจแน่วแน่ว่าจะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งโดยไม่หวาดกลัว แต่ทันทีที่รถตู้เข้าใกล้โค้งผีสิง บรรยากาศรอบข้างก็ดูหนาวเยือกกว่าทุกครั้ง เอกสังเกตว่าทางโค้งนั้นมืดมิดราวกับถูกเงาปกคลุม และกลิ่นเหม็นเน่าที่เคยจางหายก็กลับมาหนักหน่วงขึ้น เอกตั้งสมาธิ ขับผ่านโค้งโดยไม่หันไปมองรอบข้าง แต่ทันใดนั้นเขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างนั่งอยู่บนเบาะหลัง เตก็สัมผัสถึงแรงกดดันของใครบางคนที่นั่งจ้องเขาจากเบาะหลัง ดวงตาของเขาเหลือบมองกระจกส่องหลังโดยไม่ตั้งใจ ทันใดนั้นเอง ภาพสะท้อนในกระจกเผยให้เห็นเงาของหญิงสาวในชุดนักเรียนมัธยมคนเดิม เธอนั่งอยู่เบาะหลัง ใบหน้าซีดขาว ดวงตาแดงก่ำ น้ำตาไหลอาบแก้มขาว เธอยังคงจ้องเอกไม่ละสายตา พร้อมกับพูดแผ่วเบา พวกเรายังไม่ได้รับบุญจากคุณ เอกใจสั่น หัวใจเต้นรัว เขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ราวกับว่าบุญที่เขาทำไปนั้นยังไม่เพียงพอ หรือบางทีอาจจะยังไม่ถึงวิญญาณเหล่านี้จริงๆ เขาตัดสินใจจอดรถริมทางและกล่าวคำขออโหสิกรรมอีกครั้ง ผมขออโหสิกรรมให้ทุกคน หวังว่าพวกคุณจะไปสู่สุคติ เอกเอ่ยเสียงสั่น แต่ทันทีที่พูดจบ เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นรอบๆรถ เขาได้ยินเสียงผู้โดยสารหลายคน เสียงพึมพำร้องขอให้ช่วยเหลือ และความโหยหวนที่ทำให้ขนลุกทั่วตัว จู่ๆเอกก็จำเรื่องหนึ่งได้จากคำบอกเล่าของลุงดำ ผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุในวันนั้นไม่ได้เสียชีวิตตามที่ลือกัน แต่กลับป่วยหนักและหายตัวไปอย่างปริศนา ไม่มีใครพบเขาอีกเลยตั้งแต่นั้น แต่ตัดสินใจไปสอบถามคนในหมู่บ้านแถวนั้น จนได้ยินเรื่องของชายชราผู้หนึ่งที่หลบซ่อนอยู่ในบ้านหลังเก่าที่ไร้คนดูแล ชายคนนั้นถูกชาวบ้านเล่าว่าเหมือนบ้าคลั่ง พูดเพ้อถึงวิญญาณบนหลังคาและเสียงร้องโหยหวนยามดึก เอกเริ่มคิดว่า ชายชราคนนั้นอาจเป็นคนขับรถผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุในวันนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น เอกออกเดินทางไปยังบ้านหลังเก่าที่ชาวบ้านบอกว่าเป็นที่พักของชายชรา เมื่อเขาไปถึงก็พบกับบ้านไม้ที่ดูทรุดโทรม ไร้ผู้คน หญ้าขึ้นรกชัดรอบๆ บ้านเต็มไปด้วยบรรยากาศเงียบสงัด เอกยืนลังเลอยู่หน้าประตู ก่อนจะตัดสินใจเคาะประตูไม้เก่าๆนั้น เสียงฝีเท้าดังกึกก้องมาจากด้านใน ประตูค่อยๆ เปิดออกเผยให้เห็นชายชราร่างผอมเกร็ง หน้าตาซีดเซียว ใบหน้ามีร่องรอยความบาดถั่ว ดวงตาเต็มไปด้วยความทุกข์ทน เมื่อเห็นเอก ชายชราดูตกใจเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยเสียงสั่นเครือ มาทำไม วิญญาณพวกนั้น พวกมันยังตามแกอยู่หรือ เอกพยักหน้าช้าๆ แล้วเล่าเรื่องเหตุการณ์แปลกๆ ที่เขาเผชิญบนรถตู้ให้ชายชราฟัง ชายชราเริ่มตัวสั่น ก่อนจะกระซิบเบาๆ พวกเขายังไม่ได้ไปไหน วิญญาณของพวกเขายังติดอยู่บนถนนนั้น เอกขอให้ชายชราเล่าเหตุการณ์ในคืนนั้น ชายชราเริ่มเล่าเรื่องราวด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ปรากฏว่าเขาเป็นคนขับรถตู้คันนั้นจริงๆ คืนที่เกิดอุบัติเหตุมีพายุฝนตกหนัก รถพลิกคว่ำลงข้างทาง ผู้โดยสารทุกคนเสียชีวิตทันที แต่ชายชรารอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่ในค่ำคืนถัดมา วิญญาณของผู้โดยสารทั้งหมดกลับมาหาเขาที่บ้าน เสียงร้องโหยหวนดังก้องทุกคืน วิญญาณเหล่านั้นยังไม่สงบ พวกเขารู้สึกโกรธและอาฆาตที่เขารอดชีวิตมาเพียงคนเดียว เตกถามด้วยความสงสัยว่าทำไมวิญญาณเหล่านั้นยังคงวงเวียนอยู่ ชายชรากล่าวว่า ก่อนจะขับรถออกเดินทางในคืนนั้น เขาไม่เคยบอกกล่าวขอขมาต่อเจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเส้นทาง และนั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้วิญญาณของผู้โดยสารไม่สามารถไปสู่สุคติได้ พวกเขาโกรธฉัน ที่ฉันรอดมาคนเดียว ชายชรากล่าวด้วยน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันพยายามทำบุญให้พวกเขาหลายครั้งแล้ว แต่ดูเหมือนบุญจะยังไม่พอ เอกเข้าใจแล้วว่านี่อาจเป็นเหตุผลที่การทำบุญ ที่เขาทำไปก่อนหน้านี้ยังไม่สามารถช่วยวิญญาณเหล่านั้นได้ เขาจึงตัดสินใจว่าจะทำบุญครั้งใหญ่ พร้อมทั้งไปขอขมาบนถนนเส้นนั้นให้ครบถ้วน ชายชรามองหน้าเอกและกล่าวเบาๆ ถ้าคิดจะช่วยพวกเขาจริง แกต้องไปที่โค้งผีสิงนั้นตอนเที่ยงคืน ไปพร้อมกับของทำบุญและขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่น เอกตั้งใจแน่วแน่ว่าจะทำตามคำแนะนำของชายชรา เพื่อปลดปล่อยวิญญาณให้ไปสู่สุคติ เอกเตรียมของทำบุญตามคำแนะนำของชายชราอย่างละเอียด เขาจะหาอาหาร ข้าวของต่างๆรวมถึงดอกไม้ธูปเทียน และน้ำอบหอม เพื่อไปขอขมาต่อเจ้าที่และวิญญาณที่ติดอยู่บนถนนเส้นนั้น พร้อมทั้งเชิญลุงดำมาช่วยทำพิธีด้วย เมื่อเวลาล่วงถึงเที่ยงคืน เอกกับลุงดำมาถึงบริเวณโค้งผีสิง ถนนเงียบสงัดและเย็นเยือกราวกับไม่มีชีวิตอยู่รอบตัว แสงจันทร์ที่สาดส่องทำให้บรรยากาศดูน่าขนลุก เอกจัดโต๊ะวางของทำบุญข้างถนนตามที่เตรียมมา จากนั้นจุดธูปและก้มลงกราบ ก่อนจะเอ่ยคำขอขมาต่อวิญญาณผู้โดยสารทั้งหมดที่สูญเสียไปในอุบัติเหตุครั้งนั้น เขากล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่า ผมขออโหสิกรรมให้กับทุกดวงวิญญาณ หากสิ่งใดที่ทำให้ทุกท่านต้องทนทุกข์ในที่แห่งนี้ ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ช่วยนำพาทุกท่านไปสู่ที่ที่สงบสุข ลมเย็นเยือกพัดผ่านราวกับเป็นสัญญาณบางอย่าง ขณะนั้นเอง เอกและลุงดำได้ยินเสียงเหมือนการเดินของคนหลายคนดังมาจากทุกทิศทาง เสียงฝีเท้าเบาๆ ก้าวช้าๆ เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เอกก้มหน้าอย่างนอบน้อม ไม่กล้าสบตากับเงาลึกลับที่ค่อยๆ ปรากฏรอบตัว จากแสงจันทร์ที่สาดส่อง เอกมองเห็นเงาของผู้โดยสารหลายคน คนเหล่านั้นในสภาพที่ซีดขาว บางคนยังมีร่องรอยบาดแผลที่ประสบอุบัติเหตุ พวกเขายืนล้อมวงรอบเอกและลุงดำ เงียบสงัดแต่ดวงตาทุกคู่จ้องมาที่เขาอย่างอาฆาต เอกกลืนน้ำลายด้วยความตื่นกลัว แต่ยังคงตั้งสมาธิ กล่าวคำขอขมาด้วยความตั้งใจจริง จากนั้นหยิบของทำบุญวางลง และบอกกล่าวให้วิญญาณเหล่านั้นได้รับบุญตามที่เขาอุทิศไป ขอให้ทุกท่านได้รับส่วนบุญส่วนกุศล และไปสู่สุคติครับ จู่ๆเสียงร้องโหยหวนดังกึกก้อง ราวกับคอมาฆาตที่ถูกปลดปล่อยออกมา เสียงนั้นกรีดดังจนเอกและลุงดำรู้สึกสะเทือนในอก ดวงวิญญาณหลายตนค่อยๆ จางหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดและลมหนาวที่พัดผ่าน เอกและลุงดำหันไปมองรอบตัวอีกครั้ง รอบตัวพวกเขากลับมาเงียบสงบ ไร้เงาหรือเสียงแปลกๆ ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับคืนสู่ปกติ เอกถอนหายใจด้วยความโล่งอก รู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัวนั้นเบาลงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ในใจเขาหวังว่าวิญญาณเหล่านั้นคงได้รับส่วนบุญและจากไปอย่างสงบ เขาและลุงดำเก็บของทำบุญแล้ว เตรียมตัวกลับ แต่ก่อนที่เอกจะขึ้นรถ เขาเหลือบมองไปที่โค้งผีสิงอีกครั้ง ภาพหญิงสาวในชุดนักเรียนมัธยม ที่เคยเห็นบนเบาะหลังก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าราวกับกล่าวคำอำลา ดวงตาเธอนั้นดูสงบและมีแววขอบคุณ ก่อนที่เธอจะค่อยๆ จางหายไปในความมืด หลังจากพิธีขอขมาสำเร็จลุล่วง แต่กลับมาทำงานขับรถตู้ในเส้นทางเดิม ทุกคืนเขาต้องผ่านโค้งผีสิง แต่ครั้งนี้บรรยากาศที่เคยหนักอึ้งกลับเบาบางลง ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงร้องโหยหวน หรือกลิ่นเหม็นเน่าใดๆอีกต่อไป ผู้โดยสารหลายคนที่ขึ้นรถกลางดึก ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า รู้สึกสบายใจและไม่รู้สึกอึดอัดเหมือนแต่ก่อน บางคนถึงกับพูดว่า เหมือนได้ยินเสียงอำลาที่แผ่วเบาอยู่ในสายลมขณะผ่านโค้งนี้ ราวกับวิญญาณได้จากไปอย่างสงบแล้ว เอกเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนี้ในตัวเองเช่นกัน คืนแรกหลังพิธีทำบุญ เขาแทบไม่อยากเชื่อว่าจะขับรถผ่านโค้งผีสิง โดยไม่รู้สึกกลัวแม้แต่น้อย แสงจันทร์ที่สาดส่องลงบนถนนยามค่ำคืนดูเงียบสงบ เขาไม่ต้องหันกลับไปมองกระจกหลัง หรือคอยระแวงว่าจะมีใครหรืออะไรกำลังตามมา วันหนึ่ง ขณะที่เอกหยุดรถรับผู้โดยสารกลุ่มหนึ่งที่เพิ่งกลับจากงานวัด ผู้โดยสารคนหนึ่งซึ่งเป็นหญิงชรามองหน้าเอก แล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา นับถือหนูนะจ๊ะที่ทำบุญให้กับวิญญาณเหล่านั้น ทุกวันนี้ถนนเส้นนี้ปลอดภัยกว่าเดิมมากแล้ว เอกยิ้มรับและรู้สึกสบายใจเมื่อได้ยินคำพูดนั้น เขาไม่รู้ว่าหญิงชรารู้เรื่องที่เขาทำได้อย่างไร แต่อาจจะเป็นความเชื่อของคนในหมู่บ้านที่พูดถึงโค้งนี้มานาน หรือบางทีเธออาจเคยสัมผัสได้ถึงความไม่ปกติบนถนนเส้นนี้ คืนหนึ่ง เอกขับรถส่งผู้โดยสารเที่ยวสุดท้ายเสร็จแล้วกำลังขับรถกลับบ้าน เขาเปิดหน้าต่างรับลมเย็น รู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ขณะที่เขาขับผ่านโค้งผีสิงอีกครั้ง ก็อดไม่ได้ที่จะเหลือบมองไปยังข้างทาง ทันใดนั้นเอง เขามองเห็นเงาของหญิงสาวในชุดนักเรียนยืนอยู่ไกลๆ ริมถนน เธอมองมาทางเขาและยิ้มบางๆ ก่อนจะก้มศีรษะคล้ายกับขอบคุณ เอกยิ้มตอบรับเธอเบาๆ และรู้สึกอุ่นใจ ราวกับว่าเธอได้บอกลาจริงๆ เขาหันไปมองถนนข้างหน้าอีกครั้ง ภาพของหญิงสาวนั้นหายไปในความมืด แต่ขับรถต่อไปด้วยความสบายใจ ไม่มีความกลัวหรือความกังวลอีกแล้ว เขารู้ดีว่าวิญญาณเหล่านั้นได้ไปสู่ที่ที่สงบสุขแล้ว หลังจากคืนนั้น แต่ก็ยังคงขับรถผ่านโค้งผีสิงทุกวัน แต่ทุกอย่างก็ดูปกติ ไม่มีสิ่งที่ปกติใดๆ เกิดขึ้นอีก และถนนเส้นนี้ก็กลับมาเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน แต่ภาวนาให้วิญญาณทุกดวงที่ยังคงหลงเหลืออยู่ได้พบทางไปสู่ที่ที่ดี และเขาเองก็ไม่ลืมที่จะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พวกเขาอยู่เสมอ เมื่อใดที่มีโอกาส แม้เอกจะคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แต่ในคืนหนึ่งที่เขาขับรถตู้กลับบ้านตามปกติ จู่ๆเขารู้สึกเหมือนมีเงาบางอย่างนั่งอยู่ที่เบาะหลัง แต่ข่มใจไม่ให้หันกลับไปมอง แต่สัมผัสได้ถึงน้ำหนักที่แปลกประหลาด แสงจันทร์สะท้อนจากกระจกข้างเผยให้เห็นเงาลางๆ ที่เหมือนผู้โดยสารคุ้นตา เขาเตือนน้ำลาย รู้สึกถึงลมเย็นเยือกพัดเข้ามา ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น ใกล้กับหูของเขามากจนใจสั่น ขอบคุณนัก เอกดิ้นไป ใจเต้นรัวเมื่อจำได้ว่าเสียงนี้เหมือนเสียงหญิงสาวที่เขาเคยเห็นบ่อยครั้ง เธอเป็นดวงวิญญาณที่ปรากฏตัวอยู่บนหลังคารถ ในคืนที่เขาต้องเผชิญกับเรื่องสยองขวัญหลายคืนก่อนหน้านี้ พวกเราได้ไปสู่ที่ที่สงบสุขแล้ว ขอบคุณที่ช่วยเรา เมื่อเสียงนั้นจบลง เงาของหญิงสาวค่อยๆ จางหายไป ราวกับว่าเธอมาปรากฏตัวเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อกล่าวคำลา เอกยิ้มบางๆ รู้สึกได้ว่าหญิงสาวและดวงวิญญาณอื่นๆได้จากไปอย่างแท้จริง เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว สายลมเย็นสบายพัดผ่านราวกับเป็นการลาจากสุดท้าย เอกถอนหายใจยาว รู้สึกโล่งอกอย่างบอกไม่ถูก เมื่อเวลาผ่านไป เตกกลับมาทำงานตามปกติ ขับรถผ่านโค้งผีสิงได้อย่างสบายใจ ข่าวเกี่ยวกับถนนเส้นนี้ที่เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆ ก็เริ่มจางหายไป ไม่มีใครเล่าถึงเสียงโหยหวนหรือกลิ่นเหม็นอีกแล้ว ถนนเส้นนี้ดูเหมือนจะปลอดภัยมากขึ้น ผู้โดยสารที่เคยนั่งรถผ่านโค้งนี้ต่างก็รู้สึกสบายใจ ไม่มีใครรู้สึกถึงความผิดปกติอีกเลย เอกเองก็รู้สึกว่าเส้นทางนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว และเขาก็เริ่มรับผู้โดยสารตามปกติ แต่คราวนี้เขารู้สึกอบอุ่นใจ เพราะเชื่อว่าวิญญาณที่เคยติดอยู่บนถนนนี้ได้จากไปอย่างสงบแล้ว หลายเดือนผ่านไป ชีวิตของเอกกลับมาสู่สภาวะปกติ เขาขับรถรับผู้โดยสารเส้นทางเดิมทุกคืน แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงติดอยู่ในใจเขาคือความทรงจำเกี่ยวกับวิญญาณที่เคยอยู่บนรถของเขา ในคืนหนึ่ง เขาหันมองไปที่เบาะหลัง แล้วนึกถึงหญิงสาวในชุดนักเรียนที่เคยมองมา และกล่าวคำขอบคุณ แม้เธอจะจากไปแล้ว แต่เอกก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิต การเผชิญหน้ากับวิญญาณ และการทำบุญครั้งนั้นทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจ และมีความสุขที่ได้ช่วยให้วิญญาณเหล่านั้นไปสู่ที่ที่สงบสุข เอกยิ้มบางๆ กับตัวเอง ขับรถต่อไปตามเส้นทางที่คุ้นเคย แสงไฟจากถนนที่สาดส่องเป็นทางยาว ราวกับเส้นทางแห่งการปลดปล่อยและการเริ่มต้นใหม่ เขารู้แล้วว่าถนนเส้นนี้ไม่ใช่ถนนผีสิงอีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นถนนแห่งความทรงจำที่เขาจะไม่มีวันลืม